สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาเปิดไข่นะครับกดไลค์คลิปนี้แล้วไปดูกันเลย ขอให้ได้ปลาหมึก เกลือ เกลือ รอบนี้ขอให้ได้ปลาหมึก รอบนี้รอบสุดท้ายขอให้ได้ปลาหมึก เกลือมากวันนี้